ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยา ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นที่พักของเรานะครับ กระโจม อ่า จี เอ็ม จี เอ็ม อะไรสักอย่างนะครับ แต่เราจะไปนอนข้างล่างกันนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ นู่นก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผม เดี๋ยวพาเดินไปติดต่อห้องพักนะครับ ไม่รู้มันเดินไปตรงไหนกันแล้วนะครับ เราจะเดินตรงนี้นะครับ มาติดต่อห้องพัก อยู่ข้างๆก็จะเป็นวิวนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ พรุ่งนี้เรามาลุ้นดูหมอกกันนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีหมอกแน่นอนนะครับ นี่เป็นที่ที่เรามาติดต่อห้องพักกันนะครับ อ๋อ นั่นครับ เพื่อนไปติดต่อห้องพักตรงนู้นนะครับ
อ้วนเขาเขาจอดจอดทางนี้บอก
ครับผม นี่ยังก็
เราจองฝั่งไหน
ไม่รู้อ่ะ ฝั่งนู้นมั้งตัวเอง น่าจะฝั่งนู้นมั้ง แต่เขาจองใกล้ห้องน้ำอ่ะ
ยังไม่รู้ กูเบิ่งในแผนคือว่าอยู่หม่องนี้สองอัน
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ น้องอ้วน น้องเมย์ <laughs> เอาไหมเอาไหม นกฟาบิโก้ นู่นครับ บรรยากาศมันมาอยู่ เหมือนเรามาเที่ยวพัทยาด้วยเลย <laughs> มีฟาบิโก้ด้วย
ห้ามปิ้งย่างมาครับ
เยาวา
ในสายหาด
โอ้อะไรคะ ลูกค้ามัดจำมาแล้วหนึ่งพันหกร้อยบาท แล้วก็จ่ายหนึ่งพันหกร้อยค่ะ แล้วก็จะมีค่ามัดจำกุญแจหลังละสองร้อยลูกค้าจะได้คืนตอนเช็คเอาท์นะคะ
อ๋อมาจำกุญแจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ามัดจำกุญแจอีกสี่ร้อยบาท
เธอก็มาจำไปเลย
เราได้อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะ ค่ะ
เต็นท์อยู่โซนไหนอะครับ
อ่าสามสี่จะอยู่โซนนี้เลย
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ด้านบนนี้เลย ฝั่งนู้นจะเป็นสามฝั่งนี้จะเป็นสี่
มีที่ปิ้งย่างไหมครับตรงไหนได้บ้างครับ
มีค่ะ ก็คือหน้าเต็นท์ก็ได้หรือว่าจะบนลานที่เราจัดให้ก็ได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้า
ก็ มีอะไรให้เช่าบ้างครับ
อ่ามีชุดปิ้งย่างให้เช่าค่ะ
ปิ้งย่าง
นะครับ นี่เราก็มาจ่ายค่า อ่าอีกส่วนที่เหลือที่เราจากที่เรามาจำเอาไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะมานอนกันนะครับ เนี่ยครับเป็นโซนที่เราจะมานอนกันนะครับไม่รู้ว่าเต็นท์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูวิวข้างล่างนะครับ โอ้โอ้โอ้ สาม สี่อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่ะ ถ้าจะเป็นตรงเนี้ยเต็นท์นี้กับเต็นท์เนี้ย วิวไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
เออเขาว่าอยู่
ต้องไปดูฝั่งนั้น เฮ้ โอ้โหครับตรงนู้นหมอกกำลังมาแล้วครับเพราะว่าฝน ฝนก็จะตกนิดนึงนะครับไม่แรงเท่าไหร่มาทั้งวันแดดทั้งวันนะครับร้อนทั้งวันฝนเพิ่งจะมาตกนะครับ
ทำไมมันเป็นไง น่าจะเอาสองเนาะอยู่ข้างล่างอีก วิวมันเป็นยังสี่อ่ะ พันหก
กระติกน้ำเขาเอาไปอยู่บ่
ครับตอนนี้ก็ กำลังจะขนอ่าของลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูของที่เราจะเอามาทำกินกันนะครับว่าจะเป็นสภาพไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเน่าหรือยังนะครับ
เสียง
โอ้โห
ยาทิ้งค่ะ
อย่างไง
ยาแบบยาทุกยาเลย
ละเอียด
บอบอก
เกลียดถ้วยว่ะ
กลัวแบบกลัวแบบทำมาแบบเป็นไข้เป็นหนาวนะ
ป้า
โอ
ก็เลยพก้มานำ
ยสู แขนมือว่างกันวะถือ
อ้วนกัน
นี่คือสภาพของที่เราเอามาด้วยนะครับ
ถุงเกี่ยวถุงใส่
หัวรถ เอ้ยไม่ได้
คิดคิดว่าตอนกลับไม่น่าจะเอากลับไปหมดนะครับอะไรที่ไม่สำคัญทิ้งให้หมดนะครับผม อะไรที่ไม่สำคัญทิ้งให้หมดนะครับ
ตรงนอกตรงในยังสิบ่
งานปีไม่ใส่มาก
มันถือเอากระเป๋าให้บัวหรือมึงจะถือเอาโฟม
ของกูก็มี นะ
เออมึงจะเอาเอาโฟมได้ไง
ว่าของกูได้ ของมึงก็ได้
จะลาบเอง
เอานมอยู่ไหนบ้างวะ ไปเบิ่งทางคุณ
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยา เราเล่นนะครับก็อยู่เขาค้อเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะเป็นบรรยากาศที่ทางแคมป์นะเขาจัดไว้ให้ครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบเรานั่งชิวๆริมชายหาดนี้นะครับ ก็เหมือนเรามาเที่ยวที่หนึ่งได้ถึงสองได้สองอย่างสองที่นะครับได้ทั้งทะเลทั้งภูเขานะครับผม เดี๋ยว ทางแคมป์เขามีบริการนะ ทั้งเบียร์นะครับแล้วก็มีพื้นที่ดีๆให้เราไว้นั่งกินกันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะย่างอะไรกันเดี๋ยวไปติดตามนะครับผมกับรายการไปไหนก็ไปครับ เดี๋ยวมาดู ที่เราซื้อมากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อุปกรณ์นะครับ มีน้ำแข็งนะครับ สามถุงที่ซื้อบน บนหมู่บ้านมงนะครับ แล้วก็มีปลาหมึก ผัดมาประมาณแปดเก้าชั่วโมงนะครับ ก็ยังเย็นก็ยัง ถือว่ายังสดอยู่นะครับ <laughs> ยังดิ้นอยู่เลยครับ <laughs> เนี่ยกุ้งยังดิ้นอยู่เลย
เอาสิเอาหมดเลยล่ะ
แล้วก็มีเสือสองตัวนะครับสำหรับผม แล้วก็มีนี่ครับ ไส้กรอก ลมควัน
หึไม่ดีเงามึงเลย ขึ้นไปเทิง
แล้วก็มีกุ้งนี่อีกชุดหนึ่งปลาหมึกนะครับ
เราเราจะไปเช่า
แค่เฉพาะอ่าที่กับข้าวก็ประมาณหนึ่งพันบาทนะครับ ห้องพักเราพักคืนเท่าไหร่ครับ
พันหกครับ
คืนหนึ่งพันหกร้อย เดี๋ยว
อ่า อับกว่าดากผมก็เต็นท์นี่แหละครับ
<laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็แนะนำนะครับผม ลองหาดูเยอะๆนะครับอย่า
นอนอยู่บ้านครับดีที่สุด
อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปนะครับ
นอนอยู่บ้านดีที่สุดครับ
แหมรายการไปไหนก็ไปครับ
เหตุก็ไปไม่มีตังค์ก็ไป
ไม่เป็นไม่มีตังก็ไปครับ
นี่ยังครับ
เที่ยวจนไม่มีจะแดก อ่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวตังค์มาครับจะพาไปเช่านอย่าง
สำรองจ่ายนะครับมาคิดมาไล่ทีหลังครับผม
เห็นว่ามันไม่หมดนางหมดไม่มี
เดี๋ยวเราไปหาที่ย่างกันก่อนนะครับว่าจะทำเอาเตามาย่างตรงไหนเขามีบริการให้อ่าให้เช่าเตานะครับเป็นชุด ชุดละหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่า ชุดละร้อยไหมสอ อ่ามีเตาชุดละร้อยนะครับเราก็มาหาที่ย่างว่าเราจะมาย่างตรงไหนกัน นะครับ ตอนแรกเล็งไว้เล็งไว้ตรงนี้นะครับว่าจะแอบมากินตรงนี้ของเขานะครับไม่รู้ว่าจะมีแขกไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปติดตามตอนเราทำอะไรกันกินนะครับผมฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามครับ
หัว
อันห้องใส่กันเห็นกันอยู่ทั้งโลก
กัน
นอนไหลมั้งนอนไหล ประเดี๋ยวก็จะงูเอาเอามาหยัง
เขาก็ได้ยินแล้วน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกขวดหนึ่งครับ
มึงไม่อยู่ประเดี๋ยว ตาม
คือบอก เจ๊ตอง
ผู้ใด แม่ก็มาไปพอกันอยู่บึงกาฬแม่หนูกับปักต้นแหมอืม
เดี๋ยวหันมาก่อน
เฮ้ยมุมนี้สวยว่ะ
ได้ปะ จังสาดพอดีนะ แค่ ชิมหน่อยนะ มันเห็นเขา
ไป
อุ้ย ปลาหมึกยั่วๆจ้า เอาฮอทดอกเขาล่ะ
ใจเย็น เอาไป
น้องมุมแล้วเรียกไอ้รถกุ้งเผามาทำไม
นี่ง่ายไหมง่ายอะไร พร้อมเสิร์ฟ
ไม่ต้องแกะได้ไหมกินเลยได้ไหม
ห่วย ขาพวก
ว่าทำไมไม่ไม่ถ่ายตอนกินไปเลยวะ
ไหนชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
โอ้ยมุน
แทบไม่เหลือให้แดก แทบไม่เหลือให้แดก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมีกุ้งกุ้งไข่ด้วยวะ กินเลยครับ อ้าว
Very good.
Very good.
กินอันนี้เอง
พอยิ่งกระโดดต้นหัวเริ่มใหญ่
เบอร์ไทยเลย
ถ่ายแล้ว แม่งขาดวะ กุ้งทั้งตัวแม่งเหลือแค่นี้
เนี่ยมันไปตั้นหัวใหญ่เลยตรงเนี้ย ตั้งแต่เขาจะเล่นเป็นปีมั้งอ่ะ
อ่า
มีจานหน่อยอยู่นั่นอยู่เด้อ
น่าจะเล่นเป็นห้าร้อยล้านปี
เอาจานหน่อยไหมเอาจานหน่อยไม่เยอะกัน
อย่าลืมกดไลค์ฮูบะ อะไรสด
หลังจากที่กินกันมา
ตอนนี้นะคะสี่สิบบาทค่ะลูกค้าสี่สิบบาท
ประมาณ อ่าสี่ถึงห้าชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นึกว่าแบบปอบลง
ปอบลงมากจ้า
เหลือแต่อัฐินะครับผม แล้วก็เหลือที่ไฟอยู่นู่นนะครับ
กับอะไร
หมูหมึกกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับผม
อาจจะเป็นเซลล์ขายได้เงินหลายเพราะเป็นพวกพรีเซนเตอร์อย่างใช่ไหม
ผมว่าจะเก็บไว้กินในรถพรุ่งนี้นะเนี่ย
ไม่คุณก็เย็บเอาสิ
ไม่คุณจะแก่ทำไม
ฉันอยาก ตอนไอ้บุญวางไหนบ่ฮู้วะ
ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับ ในการมาอ่า
การไอ้บุญวางเนี่ยก็
ในการมานอน
อัน
ที่เขาค้อในคืนนี้นะครับ
เยวางสิล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะกลับลงไปแล้วนะครับ
ผ่านนะคะ
อ่าวัดผาซ่อนแก้วคงไม่ได้ไปนะครับ ใครที่อยากดูก็อยากให้ขึ้นมาดูเองนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ ผม
เมื่อไรเองจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูอ่า
ได้ได้ขายเลย
หมอกนะครับ ถ้าตื่นนะครับ
ขายต้นกระบองเพชร
ถ้าไม่ตื่นก็ดูหมอกไหมไว้ก่อนนะครับ
เป็นหมื่นเลยเนาะ
ผม
ชื่อบางชื่อ
สำหรับคืนนี้นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
Morning ครับอรุณสวัสดิ์สวัสดีวันที่สามของการเดินทางนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ เดินออกจากที่พักมานิดนึงนะครับ เดินมาข้างหลังที่พักนะครับ ก็จะมีทะเลหมอกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับกำลังวิ่งเลยนะครับ ก็จะมีสายหมอกตรงนี้กำลังวิ่งนะครับ แต่เราคิดว่านะครับก็จะไปดูตรงที่เขาไปเป็นจุด ชมทะเลหมอกจริงๆของเขาค้อนะครับ แต่ตรงนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผม เป็นวิวที่มีหมอกวิ่งผ่านมาจาก ตรงฝั่งนู้นนะครับก็จะพัดผ่านมาตามลมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ชื่น เห็นเขาบอกว่าการมาเขาค้อมานอนเขาค้อหนึ่งคืนเนี่ยอายุยืนหนึ่งปีเนี่ย มันจะจริงไหมนะครับ <laughs> มันก็คงจริงแหละครับเพราะอากาศดีมากนะครับ ว้าว นี่ข้างหลังก็จะเป็นที่พักนะครับ ตรงที่เรามาพักกัน ข้างหลังนะครับ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำนะครับ หนาวให้นี่ก็ต้องอาบนะครับ <coughs> เมื่อคืนก็บรรยากาศเย็นนะครับ หนาวมากนะครับ ไม่ไม่ต้องแปลกไม่แบบผมไม่สงสัยครับว่าเออทำไมเขามีให้แค่เออ พัดลมทำไมไม่มีแอร์ให้นะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้นะครับแอร์พัดลมยังได้ปิดเลยครับเมื่อคืน อากาศดี ชอบ หมอกมันไปแล้วนี่
อืม ทางนี้อ้วน
แอน นี่วะ แค่นี้บอกที่ดูทะเลหมอกปาด
โอ้โห
ไม่เห็นทางเลยนะ
ปาดหมอกแบบ
เราเข้าไปจอดกับกู้ภัยได้ไหมวะ
ตอน ตอนนี้ก็ได้อ้วนนี่นี่นี่
พี่มาวะนะพี่ขอบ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 
เก็บไว้เนี่ย
เอา
อ่าตอนนี้มาอยู่กันที่ จุดชมหมอกของเขาค้อแล้วนะครับผม หมอกบอกเลยครับว่าหมอกหมอกหนามาก หมอกแบบขาวไปหมดเลยนะครับ กันกับหมอกเฉย
มันเป็นโอ้ยเย็นมันเป็นหมอกปกคลุม
หมอกไหม
ค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่สอ
หนาวแล้ว
หมอกเริ่มจางแล้ว
ห้ามหดเหลือทอแขน
แม่นั้นมันเป็นสันๆบอก
<laughs> นี่หดแล้ววันนี้
เป็นสันมันเป็น
นี่คือหันไปทางพุ่นหันมาเขามาหยัง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายจะถ่ายวิดีโอเหรอ
หันมาพี่มีแห
อ๋อเหรอ
ถ่ายกล้องหรือถ่ายอะไร
เอาเอาสู่มันจุ่มกันอย่างเขามึงมาจุ่มกันอย่างเออ
เอาถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอถ่ายแล้ว
ไง
แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการมาดู ทะเลหมอก
แต่ไม่มีทะเลครับ
<laughs> มีแต่หมอกล้วนๆนะครับ หมอกไหม <sighs> เอา ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันครับที่ที่พักเขาจัดไว้ให้นะครับ เราต้องเอาให้คุ้มนะครับเพราะเราได้เสียเงินพันหกไปแล้ว <laughs>
ไปไปทอยว่ากูหยิบเบิ่งให้
เดี๋ยวไปติดตามอีกครั้งนะครับว่าจะไปไหนกันต่อนะครับเดี๋ยวจะอาจจะปิดคลิปไปตรงนี้นะครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้ากันนะครับว่าเขาจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับว้าว
อะไรเนี่ย
นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นซอสเหรอ
แฮมแฮม แฮมแฮม
อ๋อเป็นไส้กรอกแฮมแล้วก็มีข้าวผัด
อ๋อข้าวผัด
โอ้รอดแล้วครับวันนี้ ถึงไม่ถึงไม่มีผัดกะเพราก็เถอะ <laughs>
อ่า ข้าวผัดครับผม อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีกาแฟนะครับผม อันนี้แรงมากนะบอกไว้ก่อนสีเขียว พอแล้วครับผม <laughs> ดูแค่นี้พอแล้ว นั่นก็จะเป็นน้องแอนนะครับ มึงได้อะไรผัดกะเพราเหรอ เอาวะ ครับผมนี่ก็เป็น อ่า คิดว่านะครับ คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้นะครับ เราน่าจะไปเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ผมว่าจะไปที่ไหนนะครับ ว่ารายการ ไปไหนก็ไปออกไปให้ความหมายการเดินทาง อ่าออกไปให้ความหมายชีวิต ผ่านเส้นทางการเดินทางกับรายการไปไหนก็ไป สำหรับคลิปเขาค้อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม อ่าใครที่ชอบครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ